อ้าวพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศคอกงัวคือเก่าไงคนน่ะ พี่น้อยๆกำลังกินเฟืองเยียวเช้านี้ อยู่กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคอกงัว พี่น้องฝนจะตก บรรยากาศ ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้องมืดครึ้มมาแล้วบางเนี่ยบู๊บางเนี่ยพุ่นน่ะ บางเนี่ยพุ่นน่ะ สิตกบ่ล่ะเนี่ยฮะ ตกมาแห้งๆเป็นหยังมึงเนี่ยพุ่นน่ะ บู๊ มืดตึ๊บมาแล้ว ตกแห้งๆน้ำหล่นให้หน้าตรงนี้นะตรงนี้พี่น้อง เนี่ยว่าเขางามๆ เขากำลังเขียวงาม อืม เนี่ยมันโอ้ยน้ำปึ๊ด ปอดตรงนี้ผม พาพี่น้องมา ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า บรรยากาศ คอกงัวอีกแล้ว อืม อืม อืมกินเข้าไป เฟื่อง อืม ตัวนี้แม่ของตัวนี้พี่น้อง แยกออก อายุ สิบเดือนแล้วออกจากแม่ อืม นี่หญ้าพี่น้อง หญ้าก็มีอยู่ให้กินกินเฟื่องซะก่อน นี่อะไรได้นี่ แม่นี่ท้องพี่น้อง นี่ ให้กินก็สะลงไปแล้วเฟื่อง มันมาคักสิเฟื่องลงไปนี่ ท้องสามสี่เดือนแล้วแม่นี่พี่น้อง อืม จังไหนอันส้มนี่ฮะ แม่ก็ลูกนี่หัวลุ้นๆนี่ เต๋อมายังเฟื่องหือ ยังไงนี่น้องน่ารักไหมนี่เนี่ยอืม อืม คิดอะไรนี่เฟื่องหือ แม่ก็ลูกข้างนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะขอกไห้ขอกงัวคือเก่า เลาะทุ่งเลาะทาเลาะขอกงัว บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา เมื่อเช้าฝนที่ตกก่อนที่ออกไปเฮ็ดงานพี่น้อง มาหาเกลืองอกเกลืองัว เราต้องไปเฮ็ดงานพี่น้อง เอา โอ้ยพาพี่น้อง ก็นี่ฝนที่ตกแล้วพี่น้อง เอาซ้ำนี่ซะก่อนเด้อพี่น้องเลย